อ่ะนะครับ อันนี้ กับผมนะฮะช่างเอ เลื่อยซิ่งคนเดียวคนเดิมนะฮะ เสียงเดียวเสียงเดิมเพิ่มเติมที่ MS สามแปดหนึ่งนะฮะตัวนี้ เป็นตัวปั้นใหม่นะครับ เครื่อง เครื่องเดิมเป็นเครื่องแท้นะครับ แต่ทีนี้อะไหล่บางชิ้นก็ต้องเปลี่ยนเป็น ของใหม่บ้างนะครับ แต่เนื่องจากอะไหล่แท้มันแพงนะครับ ก็ใช้งานเกรดเทียบแท้ไปก็แล้วกันนะฮะ นี้ก็สตาร์ทเลยนะครับ ติดง่ายนะครับ ทีเดียวติดแล้วครับ ดึงให้ได้จังหวะแค่นั้นเอง นะครับ ดึงให้ได้จังหวะ ดึงให้ได้จังหวะ เสียงแจ่มนะครับ เสียงแจ่ม โอเคครับ เรียบร้อยครับกับ MS สามแปดหนึ่ง ตัวนี้นะฮะ